ส่วนตัวผมเองหลายๆคนบอกเฮ้ยคุณยศแม่ง เหมือนกับจะบ้าๆบอๆหลายๆคนเห็นรอยสักที่แขนผม ทำไมผมต้องสักคำว่าอินดีมด้วย มันเป็นบริษัทเครือข่ายนะเว้ยไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูนะ ทุกคนหลายๆคนคิดนะฮะผมรู้ คุณพ่อคุณแม่มีพระคุณในการสร้างชีวิต สร้างเลือดเนื้อให้กับผมให้ความรู้ความสามารถผมมาถึงวันนี้การใช้ชีวิตของผมเองด้วยความคิดของผมเองทำให้ผมลำบากมาตลอดเวลาผมลำบากมาติดต่อกัน40 ปีหลายๆคนเห็นผมแล้วรู้เรื่องราวของผมว่าผมเป็นหนี้ยังไง ครอบครัวลำบากยังไงลูกไม่ได้เรียนยังไงแล้วก็ภรรยาจะติดคุกยังไงปีเดียวฮะ ที่ผมเจอธุรกิจอินดีมผมทำงานพื้นฐานทุกวันผมศึกษาทุกวันผมเรียนเพิ่มทุกวันผมออกมาทำงานทุกวัน1 ปีอินดีมพลิกชีวิต40 ปีที่ลำบากของผมให้กลับมาเป็นคนรวยผมไม่มีหนี้สินภรรยาไม่ติดคุกลูกได้เรียนผมได้บ้านผมมีรถผมมีเงินในบัญชีเป็นล้านผมมีรายได้ต่อเดือนเป็นล้านอินดีมสำหรับผมมันไม่ใช่ธุรกิจอินดีมสำหรับผมเป็นผู้มีพระคุณผมไม่ลังเลเลยถ้าผมอยากจะให้ชื่อของผู้มีพระคุณติดอยู่บนตัวผมไปจนวันตายผมไม่ลังเลเลยแล้วผมก็สักคำว่าอินดีมติดไว้ที่ตัวมันเป็นคำยืนยันให้กับทุกคนได้อย่างหนึ่งครับว่าถ้าอินดีมไม่ปิดบริษัทผมก็ไม่เลิกถ้าอินดีมไม่หายไปจากชีวิตของผมผมก็จะไม่หายไปจากชีวิตของอินดีมท่อนนี้ผมต้องได้รับเสียงตบมือ ครับขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตบมือที่ไม่ต้องเตือนกันครับ นี่คือความเป็นจริงของผมครับ วันหนึ่งที่พี่ได้เงินเดือนละล้านจากธุรกิจอินดีมวันหนึ่งที่อินดีมส่งลูกพี่เรียนวันหนึ่งที่อินดีมซื้อรถให้พี่วันหนึ่งที่อินดีมซื้อบ้านให้พี่วันหนึ่งที่อินดีมพาพี่ไปเที่ยวต่างประเทศแม่งเดือนเว้นเดือนพี่จะมีความรู้สึกแบบเดียวกับผมนั่นแหละมันไม่ใช่แค่บริษัทเครือข่ายครับไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ธุรกิจหนึ่งไม่ใช่อ่ะมันเป็นแรงบันดาลใจฮะผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งผมขออนุญาตแบ่งปันอีกทีหนึ่งแล้วกันพวกเรารู้จักฮาร์เลย์เดวิสันไหมครับ มอไซค์ใช่ไหมมอไซค์ฮาร์เลย์เนาะเคยเห็นคนสักบนผิวหนังเป็นยี่ห้อฮาร์เลย์ไหมครับ
มีเยอะเลย
เป็นรูปฮาร์เลย์เลยนะเคยเห็นคนสักตาเบนซ์ไหม
ตาเบนไม่มี
BM อ่ะ
ไม่มี
เฟอร์รารี่อ่ะ
ไม่มี
เอ้าเรารู้จักแบรนด์พวกนั้นไหม รู้จักดังไหมครับ แล้วทำไมมีคนสักแต่ฮาร์เลย์ติดตัวไม่รู้อ่ะแปลกมากเลยมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของแบรนด์นะ มันไม่ได้อยู่ที่สินค้าของแบรนด์มันเป็นแค่เรื่องเดียวคือฮาร์เลย์ให้แรงบันดาลใจชาวอเมริกันได้ทั่วประเทศเข้าถึงชาวอเมริกันได้ทั่วประเทศด้วยคำว่าแรงบันดาลใจไม่ใช่ความหรูหราของแบรนด์เช่นเดียวกันสำหรับผมอินดีมมีค่ากับผมแบบนั้นวันนี้ผมจะยืนหยัดให้ทุกคนได้เห็นครับว่าผมจะทำงานรับใช้ทีมผู้บริหารแบบนี้แหละเพื่อให้พวกเราประสบความสำเร็จเพื่อให้อินดีมไปได้มากกว่าพันล้านเพื่อให้พี่ๆน้องๆทุกคนปลดหนี้ให้ได้ตามชื่อโปรเจกต์ของมันท่อนนี้ผมก็ควรได้รับเสียงปรบมือ ทำไมจะต้องให้เกียรติกันด้วยนะ